An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็พยายามทำคลิปเก็บไว้เรื่อยๆนะครับก็จะอัพคลิปในวัน ทุกวันศุกร์แล้วก็วันอังคารนะครับผมของแต่ละสัปดาห์นะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ว่างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับพวกชุดของสุดของแต่ละอาชีพนะครับวันนี้ก็เป็นของปืนนะครับใน season16 นะครับผม ใน season16 นี้ เป็นอาชีพปืนนี่ก็คือเป็นอาชีพมาใหม่นะครับผมกันนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมารีวิว ชุดนะครับชุดปีกแล้วก็ อาวุธนะครับสุดของแต่ละอาชีพนะผมว่า season16 มีของสุดถึงแค่ไหนนะครับเป็นของยอดเยี่ยมแล้วก็ของเซ็ตนะครับของรูไม่ค่อยนิยมกันเล่นนะครับมันทำของนานนะ ส่วนใหญ่เล่นเซ็ตของยอดเยี่ยม แล้วก็ อาวุธยอดเยี่ยมนะครับ ชุดก็เป็นชุดยอดเยี่ยมแล้วก็ชุดเซ็ตนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะมาให้ดูกันนะครับว่ามันมีความแรงความ สวยยังไงนะครับ สำหรับอาชีพปืนนี้ก็แต่ละเซิร์ฟค่า damage ไม่เท่ากันนะครับ เซิร์ฟที่เล่นก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในเพจนะครับไม่ได้แปะลิงก์ไว้ใน YouTube นะ เพื่อนๆก็ไปดูในเพจกันนะครับผม จะตั้งปักหมุดไว้ข้างบนสุดนะครับผม ก็จะรวมของไทยของต่างประเทศนะครับว่ามีเซิร์ฟไหนน่าเล่นบ้างนะครับ เซิร์ฟส่วนใหญ่ต่างประเทศนี่ส่วนใหญ่เล่นขำๆนะครับขายไอเทมไม่ค่อยได้ครับส่วนเซิร์ฟไทยก็ค่อยๆสะสมกันเล่นนะครับ ขายไอเทมได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดู ปีกนะครับปีก นี้ก็เหมือนทุกๆอาชีพนะครับค่า damage ค่าอะไรก็ เท่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปีก ของอาชีพปืนนะครับ เป็นไงบ้างครับปีก ก่อนหน้านี้ใส่ปีก magic นะครับ แต่พออัพ patch ขึ้นมาก็จะเป็นปีกประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสวยไหมครับปีกบวก15นะครับ damage 1404นะครับป้องกัน1384ก็เท่ากันทุกเซิร์ฟนะครับผม ประมาณนี้นะครับปีก เซิร์ฟที่ทำคลิปเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับผู้ damage อะไรมันจะเกินค่าที่กำหนดไว้นะครับ มัน reset ได้นะครับ reset ได้เป็นหลายร้อยรอบนะครับ เอาไว้ดูชุดเฉยๆนะครับผมชุดอุปกรณ์อะไรนะครับ ของสุดของอาชีพปืนรู้สึกว่าเป็น แค่ตรงนี้นะครับ AW นะครับผม อัพเกินนี้ไม่ได้แล้วครับมันไม่ยอมให้อัพนะครับผม สูงสุดของอาชีพนี้ได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นชุดเซตนะครับ เซตก็สุดประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้แล้วครับผม เซต AW นะครับผม น่าจะรอน่าจะ season17นะผมว่านะ season17น่าจะ อัพถึงสุดแล้วครับ ตอนนี้มันสุดได้แค่นี้นะครับ ชุด option ก็ประมาณนี้นะครับเกินนี้ไม่น่าจะมีแล้วครับ อันนี้หมวกนะครับหมวก เสื้อกางเกงนะครับแล้วก็เท้ามีอยู่4ชิ้นนะครับของสุด ต่อไปก็เป็นปืนนะครับปืนใช้เป็นปืนบูอายนะครับผม สูงสุดก็บวก10สูงสุดก็แค่บูอายนะครับเกินนี้ไม่ได้แล้วครับ สูงสุดรู้สึกเป็นของยอดเยี่ยมของ 1,200 ครับ ต้องเป็นอาชีพอื่นครับเป็นอาชีพเดียวที่เขาล็อกไว้อยู่ครับล็อก ไม่ให้เพิ่มนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ปืน โอเคนะครับของสูงสุดของอาชีพปืนนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นเซตชุดเซตนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวให้ดูเป็นของยอดเยี่ยมนะครับ อ๋อส่วนค่าพลังป้องกันอันนี้เป็นมันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะค่าพลังป้องกันมันจะเวอร์หน่อยครับ มันไม่สมจริงนะครับเอาไว้ ทำคลิปเฉยๆครับ ค่าป้องกันมันจะเวอร์นะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในเพจนะครับผมไปดูในเพจกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดยอดเยี่ยมบวก15นะครับอาชีพปืน อันนี้คือของสุดแล้วครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นของดูแค่นั้นแหละครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ของที่ GM เขาทำนะครับ ก็คือ full option นะครับ มีทุกออฟครับผม อย่างเงี้ยก็จะมีทุกออฟมันก็จะเกินจริงนะ ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะล็อกมาแค่2ออฟไม่เกินนี่แหละครับ2ออฟ3ออฟประมาณนี้แหละครับ ส่วนใหญ่ก็ยึด อ้างอิงจากเซิร์ฟจริงนะครับ เพราะที่ทำ over เกินคนก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ ก็ส่วนใหญ่เอาใกล้เคียงกับเซิร์ฟจริงแต่เล่นปรับให้มันง่ายหน่อยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับ กับอาชีพปืนนะครับ ชุดสุดของ season16 นะครับ ก็คือไม่มีเกินนี้แล้วครับ เห็นหลายๆท่านเล่นต่างประเทศมัน lag ไหมก็บางทีก็บางอยู่ที่บางครั้งครับบางครั้งก็ lag บางครั้งก็ไม่ lag นะครับ กลางวันไม่ lag ครับพอเย็นๆดึกๆหน่อยคนเล่นเยอะก็เริ่ม มีหน่วงๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับอาชีพปืนนะครับเดี๋ยวอาชีพต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำอีกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างของสุดของแต่ละอาชีพนะครับ ส่วนม้วนส่วนแหวนอันนี้ไม่เพื่อนๆก็ลองไป ศึกษาเอานะครับจากคลิปนะครับผมอันนี้วันนี้จะมารีวิวแค่ชุดแล้วก็อาวุธแล้วก็ปีกนะครับ โอเคนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ